สวัสดีครอบครัวทุกท่านนะที่รับชมกันอยู่ ถ้าเกิดใครที่อยากได้รถกี่เท่าไหร่เนี่ยอ่าเจ็ดที่นั่งไม่ต้องหนีสินะอ่าเจ็ดที่นั่งนะ มาได้เลยในราคาเบาๆ ประหยัดขับขี่ดีๆนะไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่อยากได้พวกแบรนด์ต่างๆ ไม่ต้องไม่อยากได้ซ้ำกับใครเยอะนะครับผมไม่เอาติดหรูติดอะไรนี่แนะนำเลยนะครับผมโคตรดีขับดีมากๆ กลับไปตัวของ Innova ตัวนี้เป็นตัวของ Crysta ครับปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด แค่เครื่องก็ว่าดีแล้วนะ และได้แบรนด์ Toyota ด้วยไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของการขับขี่เรื่องการซ่อมบำรุงรักษาโอ้โหง่ายจัดๆไม่งอแงด้วยนะครับ หน้าตาก็สวยงามนะครับผมสีดำสวยไฟตัดหมอกไฟหน้ายังไงก็รถพร้อมใช้สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมจากตัวของโรงงานมาให้นะครับ ได้ปีใหม่ๆนะ แล้วก็ในส่วนของนะครับผมกิฟต์กันศาสตร์ตัวนี้มีให้ครบแล้วมือเปิด นี่ตัวนี้นะครับผมและในส่วนของกิฟต์กันศาสตร์มีให้ครบ สี่ บานแหลกหลังคาพร้อมใช้พร้อมเดินทางอ่ามาเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกับสเปคของ Toyota นะในตัว เจ็ด ที่นั่งหรูหราไหมเป็นยังไงบ้าง ข้อดีมีอะไร ข้อเสียมีอะไรกันบ้างปะเข้าไปดูกันครับ มาพร้อมนะฮะ เข้ามาได้เลยครับ ด้านในโอ้ตกใจอย่างแรกทำไมเคยดูรีวิวมาดูอะไรมา มันไม่เหมือนอะมาที่โตโต้คาร์รถมันไม่เหมือนเลยเหมือนอย่างที่เคยดูมาเลยทำไมล่ะเพราะเดิมนี่คุณผู้ชมนะ เดิมทีตัวเบาะแล้วก็พวกแผงข้างประตูต่างๆ เขาเป็นผ้านะครับ แต่โตออโต้คาร์ จัดการให้ใหม่ up สเปคให้ใหม่คุณผู้ชมนะ เป็นตัวเบาะหนังนี่ในตัวนี้ใช้งานง่าย สบายๆ ใช้ยาวๆนะครับ ดูแลรักษาก็ง่ายด้วย รับประกันตัวเบาะให้กับคุณผู้ชมอีก ใครแพ้ฝุ่นไรฝุ่นไรอะไรต่างๆ หนูได้ตัวนี้ไปคุ้มมากๆ อ้าวแล้วทำให้ทำไมล่ะบวกเพิ่มหรือเปล่า ไม่ได้ทำไม่ได้บวกไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยทำเหมือนกับให้คนในครอบครัวใช้ให้ลูกให้หลานให้น้องใช้เนี่ยเห็นไหมปณิธานของเรานะครับผมอยากให้ได้รถดีๆ สวยๆ ไปใช้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านหน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบๆนะครับผมสวยงามหน้าจอก็ระบบแบบสัมผัสแล้ว ถ้ายังไม่พอใจมันขนาดแบบมันย่อมเยาไปสมัยนี้มันต้องใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มอ่ะไปปรับไปเพิ่มได้หลักพันนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดใช้เดิมๆได้ไม่มีปัญหาตัวนี้ก็สวยงามนะครับตัวของ Air Auto มีให้ครบระบบความปลอดภัยก็ต้องมีให้อยู่แล้วนี่ระบบกันลื่นมีให้ เพราะว่าตัวนี้เป็นอย่างน้อย เจ็ด ที่นั่งนะรถในครอบครัว ช่องเก็บของอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาให้เยอะมากๆ หลงเหลงเลยเยอะมากคุณจะวางอะไรก็ได้ ที่วางแก้วก็มีให้ครบนะสามแก้ว หนึ่ง สอง ตรงกลางอีกสามนะครับผมพร้อมใช้เลยนะ ส่วนของด้านหลังนะครับในตัวของตัว G ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับยาวนะครับนั่งได้ก็สามท่านนะตรงกลางก็อัดเด็กเล็ก ๆ ไป หรือใครตัวเล็กๆก็นั่งถ้าเน้นจุแล้วก็ สองจุดแปด ตัว G นี่คุ้มมากๆนะครับผมไฟ ambient light เพดานสวยงามนะครับผ้าหลังคาก็สีเทาเดิมๆ สวยสะอาด เหมาะนะสำหรับเป็นรถประจำบ้าน หรือเป็นรถคันที่ สาม ของครอบครัวอย่างที่ว่าบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าจริงๆครับ กับ Innova สองจุดแปด G ปี สองพันยี่สิบ ไปไปดูราคากัน skip ไปเลยว่าราคาเท่าไหร่ ราคาครับนี่บอกได้เลยว่าคันนี้น่ารักน่าเล่นครับ กับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ปีนี้ สองพันยี่สิบ ด้วยปีใหม่ๆ เอาไปใช้ครับเรทผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ครอบครัวไหนที่อยากได้ ครอบครัวไหนที่แบบอยากหารถครอบครัวอาจจะเป็นคันที่ สอง หรือคันที่ สาม ประจำบ้านนะพ่อมีคันนึงแม่มีคันนึงเฮ้ยหาคันนึงมาไว้ไปขับไปเที่ยวด้วยกันปีใหม่นี่คันนี้แนะนำเลยโทรมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด อ้าวถ้าเกิดอยากได้สีขาวทำไงทักมาพิมพ์มาเราก็มีสีเทาก็มีตัว V ก็มีนะครับตัวพรีเมียมก็มีโอ้โหเยอะแยะเลยขอแค่คุณเม้นต์มาแล้วกันเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปวันนี้สวัสดีครับ